ไอ้พวกในวังอืม
เลี้ยงปลาเท้าเจ็ดสีโอ้โห
อืมสีเดียวก็ไม่ได้ชิบหายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีคุณจอมคุณขุนทองนะครับ
ครับ
ครับผม
พอดีผมจะคุยเรื่องนิดหนึ่งฮะเรื่องกรณีที่เด็กจะบิ๊กบึ้มเนี่ย
ครับผม
อืม
เอ่อ จตุพรเขาจะชูสองนิ้วใช่ไหม
อืม
อ่าเราอย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อไม่ยุ่งอยู่แล้วไม่
ครับครับ
เพราะงานเนี่ยเอ่อเพราะงานเนี่ยเขาอาจจะหลอกหลอกเราไป
ยุ่งอืม อืม
นะครับแล้วก็ไปโดนเขากระทืบ แล้วก็เขาจะยกบาปตัวนี้ให้กับประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
กษัตริย์ไม่เกี่ยวเพราะชูสองนิ้ว
ครับ
นั่นก็เขาจะเล่นประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย ถ้าเราใช้แผนลวงคือให้ไอ้จตุพรเนี่ยลงไปสองนิ้วเขาจะเสร็จไม่เสร็จเรื่องเขาเขาจะทำสำเร็จไม่สำเร็จเรื่องเขาแต่เราดาบสองลงเลยถ้าเขาไม่ทำได้ปุ๊บเราดาบสองลงเลยเอ้ยกูชูสามนิ้วเลยประกาศชัดเลยสามนิ้วชัด
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคือกรณีที่เศรษฐกิจมันแย่ๆให้ระวังธานินทร์เจียรวนนท์ให้หนักๆเขาต้องการให้เศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ยมันแย่ลงเนื่องจากเขาจะกว้านซื้อทั้งหมดเลยเขามีทุน
อืม อ่ารอให้มันดิ่งสุดๆแล้วก็ช้อนซื้อ
แล้วจากนั้น จากนั้นเนี่ยเขาจะไปแก้กฎหมายเรื่องการครอบครองที่ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วขายกำไรให้ต่างชาติ
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน แล้วเส้นทาง อี ซี เนี่ยเขาจะเขาจะสร้าง อสังหาริมทรัพย์ตามเส้นทาง
ครับ
แล้วเขาเนี่ยจะขายสิ่งเหล่านี้แล้วก็ให้ทางจีนเข้ามาอยู่ประมาณห้าล้านคน แล้วห้าล้านคนนี้มีใครสัตมีใครเชื่อว่าจะเป็นคนธรรมดาถ้าไม่ใช่หน่วยงานการข่าวหรือหน่วยความความความมั่นคงของของทางจีนเข้ามาปนเพื่อแทรกซึมทางการทหารบ้านเรา
อืม
ครับ
ทางยุทธศาสตร์ทางการทหารอันเนี้ยตัวนี้มาได้นะประเทศไทยโดนเคลือบหมดละ เพราะ ซี พี ยังมีก้างของคอสำคัญคือสถาบันทหารในเมืองไทยเท่านั้นที่ ซี พี กลัวนอกนั้นมันไม่กลัวละ
ครับ
อืม
สถาบันกระทรวงศาสตร์มันไม่กลัว
อืม
ถ้าเกิดห้าล้านคนนี้เข้ามา ผมถามว่าสถาบันทหารไทยจะกล้างัดข้อกับห้าล้านคนนี้ไหม เมื่อไม่สถาบันกษัตริย์ ที่ธานินเคยไปกราบตีน ต่อไปมันจะจิกหัวมึงกราบตีนมัน ผมเตือนไว้เลย
อืม ครับ
อันนี้อันตรายมากดังนั้นถ้าเด็กๆลง โอกาสพลาดพลั้งมีไหมมีศึกใหญ่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าเลี่ยงไม่ได้แน่ ถ้าถ้าถ้าให้ มันสมองน้อยนิดของผมประเมินนะผมผมว่าเลี่ยงไม่ได้หรอกต้องต้องปะทะกันแน่ แต่ผมเชื่อว่าเราจะหยุดยั้งได้โดยที่ว่าให้ ให้ชุมนุมกันที่ต่างจังหวัดเยอะๆแล้วเอากำลังสามสิบคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดันเข้ากรุงเทพช่วยทนายอานนท์ช่วยลุงช่วยช่วยเอ่อ เพนกวิน แล้วจากนั้นให้ยึดหัวหาดตัวเองเอาไว้แต่ละจังหวัด ถ้าเสียงปืนแตกเมื่อไหร่กูเผามึงให้หมดเลยของธุรกิจของ ซี พี รับรองได้คุณหยุดเขาแน่เขาจะไม่ใช่กำลังหารกันการทำร้ายคุณเพราะ ซี พี มันลงทุนในเมืองไทยเยอะผมมาก ถ้าเราแมคโครโลตัส หรือแม้ทั้งไก่แช่แข็งโรงอาหารสัตว์ ถ้าเราพร้อมที่จะเผาพร้อมทั่วประเทศนะผมว่า ซี พี ไม่ต้องยั้ง เพราะตอนนี้ ซี พี แม่งใหญ่สุด ไม่มีใครใหญ่เท่า ซี พี อันนี้ประเด็นประเด็นที่ที่ผมจะเล่าให้ฟัง ส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นของของกือเซะที่เมื่อวานผมฟังจริงๆโทรแล้วแต่มันติดงานอยู่แล้วมันยุ่ง
ครับ
คือกือเซะจริงๆเนี่ยไม่ใช่คุณทักษิณหรอกครับ ของจริงคือเศรษฐกิจสั่งตรงจาก พลเอกพัลลภ
เข้าใจเข้าใจ
และ
อืม
นะคนเข้าใจเป็นแบบนี้ยังไงใครเป็นผู้อำนวยการกอรมนอะไรทำนองนี้ไงอืม
สโล เขาเป็นรองก็เลยเป็นรองผบกรมนแต่ตัวนายกเนี่ยในขณะนั้นที่ดำรงตำแหน่งอยู่มันพูดไม่ได้เท่านั้นเอง
ใช่อืม
อืม
มันพูดมันพูดไม่ได้พอมันพูดไม่ได้ปั๊บ เขาก็ต้องนิ่งแต่เมื่อน้องเขาขึ้นปุ๊บข้อน้องเขาไปชดเชย อันนี้ต้องเห็นใจเขา
ครับ
และเห็นใจพลเอกพัลลภด้วยเพราะมันเขาหนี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 ประเด็นนี้ไม่ได้ ส่วนธนาธรที่เมื่อวานที่คุยเนี่ยที่เขาไม่ชูธงเรื่องการ ล้มสถาบันเขาเพียงปฏิรูปอ่ะผมเชื่อว่าหนึ่งเขาอยู่ในเมืองไทย
ครับ
สองไอปีมาลากุลเนี่ยที่ออกมาเร็วๆเนี่ย คุณอย่าคิดว่าอยู่ๆไอปีออกมานะฮะ
อืม
หลังก่อนที่ไอปีออกมาเนี่ยมีเมืองไทยมีใครรู้สักกี่คนว่าธนาธรโดนหิ้ว
โดนอะไรนะครับ
ธนาธรธนาธรถูกหิ้วเข้าไปเนี่ย
ถูกหิ้ว
แล้วคนที่หิ้วท่านถูกหิ้วเข้าไป
อืม
แล้วคนที่หิ้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดากระจอกงอกง่อยที่หิ้วธนาธรมีระดับท่านองคมนตรี
อ๋อ
หิ้วเข้าภูเยม่วง
เลอโอ้เพิ่งเคยได้ยิน
แล้วครั้งแล้วครั้งที่สองแล้วครั้งที่สองเนี่ยธนาธรถูกเชิญเข้าไปนะครับ
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
แล้วผมยืนยันแล้วถึงผมยืนยันได้เลยว่าครั้งที่สามจะไม่เกิดขึ้นอีก ถ้ายังยังฝืนยังอย่างนี้อยู่
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมเข้าใจเขาว่าเขาอยู่ในเมืองไทยแล้วเขาสู้ด้วยด้วยกรอบที่เขามีจริงๆอันนี้อันนี้เราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากัน แต่แต่โดยภาพรวมเนี่ย น้องๆต้องสู้ครั้งนี้เนี่ย ผมเชื่อคนจะมหาศาลอย่างที่ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอ
ครับ
ที่จะลงในพื้นที่อย่างเต็มพิกัด
อืมคือ
เพราะงานเนี่ยตัววัคซีนตัววัคซีนเนี่ยทำลายเจ้า
ครับ ครับ คืออย่างอย่างผมเนี่ยถ้าถ้าสมมติผมผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันว่าอ่าทางไทยไม่ทนเนี่ยเขาจะมาพูดเรื่องระบอบประยุทธ์จะล้มโค่นระบอบประยุทธ์ไม่เป็นไรให้เขาทำไปฝ่ายนักศึกษาสามนิ้วฝ่ายที่ยืนยันเรื่องปฏิรูปสถาบันยกเลิกสองเราเป็นตัวเฉลยว่าใครคือคนอยู่เบื้องหลังเจ้านายของระบอบประยุทธ์เออ
ถูก
ช่วยกันพูด
ถูก
ช่วย
ช่วยกันพูด
นั่นคือดาบสอง
ให้ให้เขาแฉระบอบประยุทธ์ไปแต่เราจะแฉอีกทีว่าใครคือผู้ชักใยระบอบประยุทธ์ใครคือตัวเจ้านายระบอบประยุทธ์อันนี้คืออัด
นั่น นั่นคือดาบสอง ใช่
อัดไปเรา
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เราไม่ต้องไปไปดันไปผลักเขาว่าโอเคเขาเขาตีแค่ประยุทธ์ไม่เป็นไรแต่เราไปเฉลยให้เขาอีกทีหนึ่งว่าใครคือ
ใช่ ใช่นั่นคือดาบสอง
อ่า
นอกจากมันจะมาแซะเราอันนี้ก็ต้องตอบโต้กันบ้างอืม
อ่านอกจากนอกจากมาแซะเราเราค่อยเราค่อยตีกลับอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ใช่นั่นคือดาบสองที่จตุพรลงแล้วเราดาบสองลงเล่นเลยปึ้งอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
สามนิ้ว
อืม
ครับ
ดาบดาบแรกคือจตุพรลงปล่อยมันอย่าไปยุ่งถ้าเราลงไปเราเสร็จแน่ เพราะว่ามันจะโยนมันจะยืมมีดฆ่าคนแล้วป้ายขี้ให้ประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ถ้าเราลงไปคือไอ้กลุ่มของไอ้ไพศาลเพื่อมงคลมันไม่ใช่คนโง่มันศึกษาเรื่องสามก๊กซุนวูอยู่
ครับ
มันถอยออกมามันพอพอมันล่อเราลงไปปุ๊บมันตัวมันถอยเลยทหารแม่งโจมตีเด็ก
ครับ
แล้วประยุทธ์จันทร์โอชาขี้อยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาจากนั้นทหารแม่งคุมระยะหนึ่ง
อ่าโยนขี้ให้ประยุทธ์อย่างเดียว
สถาบันแม่ง โยนที่โยนที่ประยุทธ์อย่างเดียว ทีนี้สถาบันก็ลอยตัวดิมันก็ให้กูไม่ได้ทำเพราะไอ้พวกนี้มันไล่ประยุทธ์อยู่ นะทีนี้เราเรื่องอะไรไปเล่นล่ะเราให้เขาเล่นก่อน เขาเล่นจะเสร็จไม่เสร็จไม่รู้จะผสมไม่ได้ไม่ผสมรู้แต่ดาบสองก็ลงเลยตุ้มถ้าเขาไม่สมดาบสองก็ชูเลยยืนปืนเลยปึ้งเรายื่นเอกสารทั้งหมดให้กับสถานทูตทุกๆสถานทูตที่มีอยู่ในเมืองไทยว่าวัตถุประสงค์ของการไม่ต้องมีสถาบันกษัตริย์อันเนื่องมาจากกษัตริย์หนึ่งใช้ม หนึ่งร้อยสิบสองทำร้ายประชาชนสองอุ้มฆ่าคนที่ตายนี่นะคือญาติพี่น้องเขาขึ้นเวทีเลยเนี่ยที่เขาเสียชีวิตเนี่ยมาจากฝีมือของสถาบันทั้งนั้น สามคนอย่างคุณจอมคุณขุนทองพวกเนี้ย
ครับ
ไฟเย็นหรือแยมเย็นที่จำเป็นจะต้องลี้ภัยยังต่างประเทศในม หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยอันเนื่องมาจากอย่างนี้ สี่ในกรณีทำไม สถาบันกษัตริย์จึงบีบ ผู้บริหารประเทศในขณะนั้นไม่ลง ไอ ซี ซี อันเนื่องมาจากอะไร เนื่องมาจากเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง ใช่ไหมเขาไม่ต้องการให้ลงตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับ
พอเขาจะดึงเขาขึ้นศาลเข้าไปได้ถ้าความมันผิดได้ถ้าอยู่เบื้องหลังตรงนี้จริงศาลโลก
ครับ
งั้นเราต้องเราต้องมีมูลเหตุที่เราต้องแจ้งให้ต่างชาติรับรู้ว่าเอ้ยที่คุณไม่ต้องการเพราะอะไรพวก เจ็ดร้อยปีคุณยังมีอยู่เพราะเรื่องนี้เพราะเรื่องอย่างนี้ที่ไม่ต้องการที่อย่างที่กล่าวมาที่กล่าวมาไม่อย่างนี้แล้วแล้วยังไงอ่ะแล้วคุณไม่ต้องการชาติเราต้องการมีประชาธิปไตยจริงๆที่ศาลไม่ถูกรบกวนข้าราชการประจำไม่ถูกรบกวนข้าราชการเมืองไม่ถูกรบกวนนโยบายถูกรันออกไปอย่างมีระบบและถูกการงานโดยใช้ระบบควบคุมคนไม่ใช่เอาคนมาควบคุมระบบ
อืม
นะครับดังนั้นเขาเขาจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องที่จะต้องที่จะต้องที่ต้องมีด้วยเป็นตัวที่แม่งบ่อนทำลายความมั่นคงประเทศความสามัคคีแล้วก็ความยากจนของประเทศแม่งอยู่กับตัวเขาทั้งหมดที่ปัญหาอย่างที่คุณจอม
ถูกต้อง
คุยในวันนี้ทั้งหมด
ครับผม
ครับ
นะครับ
ครับผม
โอเคงั้นก็เดี๋ยววันหลังผมโทรไปอีกทีนึง
โอเคโอ
ได้ยินดีครับ
นะวันนี้ขอ
เคยินดี
ผมยินดีครับผม
ขอบคุณแค่นี้นะ
ครับ
ดีมากดีมากนะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเออก็ โอเคนะคุคุยดีอ่ะ
อ่ะกระสายต่อไป
สายต่อไปนะฮะ